ลักษณะของธรรมะ ธรรมะคือสติ ธรรมะคือปัญญา ธรรมะนั่นแหละจะรักษาเราให้ห่างไกลจากความชั่ว ทั้งหลายทั้งปวงที่จะเข้ามาเบียดเบียนเรา ให้เรามีสติระลึกรู้ได้ทุกกาลทุกเวลา เวลามีความทุกข์กายทุกข์ใจ คนในโลกนี้เป็นที่พึ่งของเราไม่ได้เสมอไป ส่วนมากโลกนี้ล้วนเห็นแก่ตัว ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องหรือใครก็ตาม ล้วนเห็นแก่ตัวด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นถ้าเรามีธรรมะแล้ว แล้วเมื่อเราเกิดความทุกข์กายทุกข์ใจ เราสามารถน้อมนำธรรมะเข้ามาพินิจพิจารณา ช่วยสติปัญญาของเราให้เกิดแสงสว่าง เกิดสติปัญญา รู้สุข รู้ทุกข์ เวลาทุกข์กายทุกข์ใจ เวลาเป็นทุกข์ไม่สมหวัง หรือผิดหวังกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรือเมื่อสมหวังเกิดความดีใจเกินไป ก็จะเป็นทุกข์ ถ้าเสียใจไม่สมหวังก็เป็นทุกข์เช่นกัน เมื่อเจ็บไข้ได้ป่วย ตัวเรานั่นแหละจะเป็นที่พึ่งของเราเอง เมื่อเราผิดหวังเสียใจ บางคนขาดธรรมะ ขาดสติปัญญาระลึกรู้ใคร่ครวญ ก็จะทำร้ายตนเองฆ่าตัวตาย คบเพื่อนไม่ดี เป็นการแก้ทุกข์ไม่ถูกไม่ต้อง เป็นการแก้ทุกข์ที่ผิด ทำให้ตนเองนั้นยิ่งเกิดความทุกข์ยิ่งๆ ขึ้นไป เพราะฉะนั้นธรรมะนี่แหละที่จะอยู่กับเรา เพราะธรรมะอยู่กับเราแล้ว เมื่อเกิดปัญหา เราจะสามารถแก้ปัญหาต่างๆ ได้ด้วยสติปัญญา ใคร่ครวญพินิจพิจารณาสิ่งใดถูก สิ่งไหนควร สิ่งใดควรเว้น สิ่งใดควรรู้ความเป็นจริงในสากลโลก นี่คือสภาวะธรรมที่เกิดขึ้น เรียกว่าธรรมสติ ธรรมปัญญานั่นเอง เมื่อเรามีธรรมะ เมื่อเราเกิดทุกขเวทนา การเจ็บไข้ได้ป่วย เมื่อเราไม่มีญาติพี่น้องหรือญาติสนิทที่จะมาช่วยเรา เราก็สามารถบริกรรมพุทโธ รู้สุขรู้ทุกข์ว่ากายนี้เจ็บป่วยนั้นล้วนเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ในโลก เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา แปรเปลี่ยนสภาพอยู่เสมอ ไม่ควรเข้าไปยึดเข้าไปถือ หรือเมื่อเราผิดหวังจากคนรอบข้างหรือจากความรักก็ดี เราก็สามารถน้อมนำไปว่า คนทั้งหลายเหล่านี้ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่สิ่งของเรา พินิจพิจารณาแล้ว เวลาเขามา เขาก็มาคนเดียว หรือเรามาเราก็มาคนเดียว เขาอาจจะต้องจากเราไม่เป็นก็ตาย เราเหมือนกัน เราไม่จากเขาเป็นเราก็ตายเหมือนกัน เรียกว่าสภาวะธรรมที่เป็นจริงในโลก ถ้าเราใคร่ครวญด้วยสติปัญญา พินิจพิจารณาสิ่งเหล่านี้แล้ว ความทุกข์ก็จะเบาบาง ทำให้เกิดปีติรู้ความจริงของโลก เมื่อเราเจ็บไข้ได้ป่วย ไม่มีญาติพี่น้อง ไม่มีคนมาดูแล เราก็จะละโลกนี้ไปได้โดยจิตใจของเรานั้นไม่เศร้าหมอง เรียกว่ามหาสติมหาปัญญา พินิจพิจารณาแล้วเราเกิดความทุกข์ผิดหวังพ่ายแพ้จากความรัก เราก็จะไม่ทำร้ายตนเอง ทำไมเราต้องไปเศร้าหมองกับคนอื่น ทั้งที่เราผิดหวัง เราก็มาใคร่ครวญสิว่า ในขณะที่เขามีสุขนั้น ทำไมเราถึงไปนั่งทุกข์กับเขา เรานี่มันโง่หรือฉลาด ให้น้อมนำเข้ามาพินิจพิจารณาในใจของตน เรียกว่าโอปนยิกะธรรม นี่คือสภาวะธรรมที่เกิดขึ้น เมื่อเราเกิดสติปัญญาใคร่ครวญว่า เราไม่ควรไปทุกข์กับเขาเหล่านั้น เมื่อเขาไม่ยินดีกับเราซะแล้ว เราควรยกใจออกให้ห่าง เราควรยกใจออกให้ห่าง เมื่อใจเราห่างจากสิ่งเหล่านี้ สภาวะจิตใจของเราก็จะดีขึ้น เบาขึ้น จิตโปร่งสบาย ไม่หนัก มีจิตที่เป็นอิสระจากความทุกข์ภายนอก ยึดว่าสิ่งนั้นเป็นของของเรา สิ่งนี้เป็นของของเราย่อมไม่ใช่ คนนั้นเป็นคนรักของเรา หรือเราเป็นคนรักของเขา เมื่อเราเกิดสติปัญญาใคร่ครวญ ในเมื่อเขาไม่ใยดีกับเรา เราก็ไม่ควรสนใจใยดีกับเขา แต่เราไม่ควรไปโกรธแค้นเขาเหล่านั้น เมื่อเรายกจิตใจได้เช่นนี้ สภาวะใจเกิดขึ้นมีสติมีปัญญา รู้สุขรู้ทุกข์เกิดขึ้นแล้ว เราไม่ไปยึดติดกับบุคคลคนนั้น คนที่ไม่ดี ทำไมเราต้องเอาเข้ามาใส่ใจของเรา ทำไมเราไปต้องไปเป็นทุกข์กับคนที่ไม่ดีด้วย เมื่อเราคิดได้ดังนี้จิตใจเราจะเป็นสุข เมื่อเป็นสุขแล้วจิตใจก็จะวางคลายจากความทุกข์ทั้งปวง ที่จะเข้ามาบั่นทอนจิตใจของเราให้เศร้าหมอง เกิดความทุกข์เสียเปล่า เมื่อเห็นเป็นจริงดังนี้ นี่แหละเรียกว่าสุข สุขอื่นหาความสงบไม่มี ปัญญาสามารถแก้ทุกข์แก้สุขได้ เรียกว่าสติปัญญา หรือว่าสภาวะธรรม สภาวะธรรมนั้นๆแหละ จะทำให้เรารู้เท่าทันกิเลสที่เกิดขึ้นในใจของเราและผู้อื่น เมื่อเกิดความรู้โอปนยิโกน้อมเข้ามาใส่ตัวแล้ว นี่แหละสภาวะธรรมให้เห็นความเป็นจริงของโลกมนุษย์ ถ้าเราเบื่อหน่ายในทุกข์เราก็ฝึกสติ ฝึกสมาธิ ไม่ว่าจะเดินจะนั่งจะกินหรือจะนอน เราก็สามารถฝึกสมาธิบริกรรมพุทโธหรืออานาปานสติได้ทุกลมหายใจ การทำงานก็สามารถบริกรรมพุทโธหรืออานาปานสติได้เช่นกัน เพราะว่าเราอาศัยอยู่ที่ลมหายใจหรือสติ เมื่อเรามีสติการทำงานของเราก็จะคล่องเร็วขึ้น ไม่เกิดความทุกข์ ไม่เกิดความเครียด เพราะเรามีสติมีปัญญา สติปัญญานี่แหละ ที่จะทำให้เราแก้ไขปัญหาต่างๆในชีวิตหรือการงานของเราให้ลุล่วงไปได้ สติมาปัญญาเกิด สติกับปัญญาเป็นสมาธิที่ฝึกไว้สำหรับแก้ปัญหาความทุกข์ หรือว่าใช้ในการทำงานต่างๆของมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวง เปรียบเหมือนเราจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งถ้าขาดสมาธิแล้ว การงานนั้นก็ย่อมเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าขาดปัญญาอีก การงานนั้นก็เป็นไปไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องอาศัยสมาธิและปัญญา จะประกอบรูปร่างไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรถยนต์ การงานต่างๆ เขียนเอกสารเหล่านั้น ก็ต้องใช้สมาธิ ถ้าขาดสมาธิก็ทำไม่ได้ ลองดูว่าถ้าจิตใจของเราหงุดหงิด การพูดคุยกับเพื่อนบ้าน หรือการทำงานต่างๆของเราวันนั้น ก็จะเกิดสะดุด เมื่อจิตใจเราเศร้าหมองก็เกิดสะดุด ขาดปัญญาแล้ว สิ่งเหล่านั้นก็เป็นไปได้ยาก การทำงานก็ไม่ค่อยเจริญรุ่งเรือง สติปัญญาก็เบลอเบลอหงุดหงิดง่าย นี่คือการขาดสมาธิขาดปัญญา จึงควรแล้วที่เราจะนำสติสมาธิปัญญามาใช้ในชีวิตประจำวันของเรา ในสภาวะธรรมนั้นๆ เมื่อเกิดสภาวะธรรมเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเดินกินนั่งนอนหรืออยู่ที่ไหนก็ตาม จิตใจของเราก็จะเป็นสุข เห็นสิ่งต่างๆเป็นของธรรมดา เป็นของไม่เที่ยง เป็นของเกิดขึ้นแล้วดับไป เสื่อมไป นี่แหละสภาวะธรรม เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป หรือแปรเปลี่ยนสภาพ ไม่คงอยู่ สมาธิปัญญาใช้ทุกอย่างได้ ทำงานทุกอย่างได้ แม้กระทั่งทุกสิ่งทุกอย่าง การกินการนั่งการนอนการทำงานการร้องเพลง การสนทนากับเพื่อน การสังคมต่างๆก็เช่นกัน ถ้าเราหงุดหงิด เขามาถามเราก็หงุดหงิด แต่ถ้าเรามีสติมีปัญญาเราก็จะสามารถควบคุมอารมณ์เหล่านั้น ไม่ให้เกิดขึ้น ไม่ให้ไปเบียดเบียนผู้อื่น นี่แหละ สมาธิเป็นสิ่งที่ประเสริฐ เป็นของเลิศ แถมด้วยปัญญา ปัญญาคือสภาวะธรรมรู้ สิ่งไหนใคร่ควร สิ่งไม่ดีเก็บไว้ในตน หรือสลัดทิ้งไป อย่าให้มีสัญญาอารมณ์เกิดขึ้น เมื่อมันเกิดขึ้น ก็รู้เท่าทันความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงที่จะอุบัติ ทำให้เราไม่หลงกับมัน ไม่หลงยึดหลงติด สภาวะธรรมเหล่านี้จะอยู่กับเราไปทุกชาติทุกภพ แม้กระทั่งเวลาที่เราละจากโลกนี้ไปแล้ว จิตใจของเราไม่เศร้าหมอง ไม่ขุ่นไม่มัว เราย่อมมีโลกมนุษย์สวรรค์เป็นที่ไป เมื่อเกิดใหม่ เราก็จะไม่ทุกข์ไม่ยาก เราก็จะมีสติปัญญาเหล่านี้ ติดตามเราไปทุกชาติทุกภพ ทำให้เรารู้สึกแก้ทุกข์แก้สุขได้ เมื่อเกิดปัญหาเราสามารถผ่านพ้นปัญหาต่างๆเหล่านี้ในชีวิตของเราได้ ไม่ต้องไปอาศัยผู้อื่นหรอก บางทีการอาศัยผู้อื่นนั้น แทนที่จะให้สติปัญญาของเรา ก็ซ้ำเติมเราว่าเราโง่ ว่าเราไม่ฉลาดอย่างนี้ อาจจะเพิ่มความทุกข์ให้เราก็ได้ แต่ถ้าเรามีสติมีปัญญา ฟังธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราก็จะสามารถแก้ปัญหาของเราได้ด้วยตนเอง โดยไม่ต้องอาศัยผู้อื่น บางทีคนในโลกนี้มีทั้งคนดีและคนเลว ช่วยแก้ปัญหาให้เราได้ ถ้าเจอคนดี ถ้าเจอคนไม่ดีก็ชวนเราไปทางไม่ดี เป็นการแก้ปัญหาในทุกข์ที่ไม่ถูกต้อง ทำให้ยิ่งทุกข์ ทำให้เกิดติดยาติดเหล้าเที่ยวกลางคืน เล่นการพนันต่างๆ เกิดอบายมุข นั่นแหละเป็นสิ่งไม่ดี บาปคืออะไร บาปก็คือจิตใจเศร้าหมอง หมดทรัพย์สินเงินทอง ไม่เหลือแม้ติดตัวสักบาท เวลาจะกินก็ต้องอด เพราะใช้ทรัพย์สินไปในอบายมุขไม่ดี ทำให้ตนเองหมดทรัพย์ การพนันนี้ทำให้หมดบ้าน หมดเรือน หมดเพื่อน เมื่อเงินหมดทุกอย่างก็หมดไป ถ้าเรามีธรรมะ เราก็จะสลัดคนไม่ดีให้ออกจากชีวิต หรือเราไม่คบหาสมาคมด้วย คนไม่ดีนี่ควรเว้นเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะพวกเที่ยวกลางคืนเล่นอบายมุขต่างๆ ควรเว้น ถ้าเราเว้นเสียได้ ชีวิตของเรานั่นแหละที่จะประเสริฐและดีขึ้น ฉะนั้นเรียกว่าธรรมะรักษาเรา เราก็รักษาธรรมะไปด้วย เมื่อเรารักษาธรรมะ ธรรมะก็จะรักษาเราให้เกิดมีสติมีปัญญาใคร่ครวญพินิจพิจารณา คนไหนควรคบไม่ควรคบ เมื่อเกิดทุกข์ เมื่อจิตใจเศร้าหมอง เกิดความทุกข์ในใจแล้ว เราก็สามารถแก้ไขความทุกข์ของใจของเราได้ เมื่อแก้ได้ จิตใจก็เป็นสุข เมื่อเป็นสุขจิตใจก็เอิบอิ่ม เมื่อเอิบอิ่มแล้ว เราก็สามารถจะใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้ไปได้อย่างไม่มีความทุกข์ จนกระทั่งเราจะหมดอายุขัยไปตามธรรมชาติ หรือเกิดอุบัติเหตุเพราะวิบากกรรม ทำให้เราเสียชีวิตก่อนเวลาอันควรก็มี เราก็จะไม่เศร้าหมองในโลกนี้และโลกหน้า นี่คือสภาวะธรรม คือสติ คือปัญญา ที่เราควรน้อมนำเข้ามาใส่ตัว เป็นเพื่อนเกิด เพื่อนแก่ เพื่อนเจ็บ และเพื่อนตาย เป็นเพื่อนที่ดีที่สุด เพื่อนคนนี้จะไม่ทิ้งเรา แม้เวลาเราทุกข์ เราเสียใจร้องไห้ ดีใจเสียใจต่างๆ นี่แหละเพื่อนที่แสนดี คือสมาธิ คือปัญญา คือธรรมะ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ล้วนเป็นสภาวะธรรมทั้งหมด ถ้าเรามีสติมีปัญญาพินิจพิจารณาแล้ว สิ่งเหล่านี้น้อมเข้ามาใส่ตัว ทำให้เกิดปิติ เกิดความรอบรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง แก้ไขทุกข์ได้ โดยไม่ต้องอาศัยผู้อื่น ฟังธรรมะ ฝึกสมาธิ บริกรรมสมาธิ เจริญปัญญา มีสมาธิตามรู้ ตามด้วยปัญญารู้สมาธิด้วย พินิจพิจารณาสิ่งรอบข้างทั้งหลายทั้งปวง มีสติระลึกรู้อยู่ตลอด ไม่ว่าจะอยู่อิริยาบถใดๆ สิ่งเหล่านี้จะทำให้เราเป็นผู้ฉลาด มีสมาธิ มีปัญญา แกล้วกล้า สามารถขัดเกลากิเลสให้เบาบาง จัดการธรรมราคะได้อย่างไม่ลังเลสงสัย ทำให้เกิดความรอบรู้ในสิ่งสภาวะต่างๆ ทั้งคนที่อยู่รอบตัวเรา แม้กระทั่งตัวเราเอง เห็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของแปรปรวน แก้ทุกข์ แก้สุขได้ โดยไม่ต้องอาศัยผู้อื่นเลย สุดท้ายธรรมเทศนาก็ได้นำมากล่าวพอสมควร เอวังก็ขอยุติด้วยประการฉะนี้